อยากเหนือกว่าคนอื่น ดูคลิปนี้ เค เอฟ ซี ไม่เคยออกมาโวยวายไก่ทอดหาดใหญ่หรือไก่ทอดตลาดนัดที่ไหน ที่ขายเกลื่อนเต็มประเทศ ฟูจิ ก็ไม่เคยออกมาไม่พอใจซูชิ ห้า บาทตลาดนัดเลยที่ทำซูชิเลียนแบบไม่พอ แถมขายตัดราคาเหลือเพียง ห้า บาท ดันกิน โดนัท ก็ไม่เคยออกมางอแงโดนัทตลาดนัด ที่ขายชิ้นละ สิบ บาทสักที ไม่ใช่เพราะพวกเขา ทุนหนากว่ารวยกว่าเลย แต่เพราะเขาโฟกัสแต่เป้าหมายตัวเอง โดยไม่เสียเวลาไปสนใจคู่แข่ง เพราะพวกเขาสนใจที่จะทำของตัวเองให้ดีๆขึ้นไป พัฒนาแต่ร้านตัวเองขึ้นไป ถ้าเขามัวแต่เสียเวลาคิดเรื่องคู่แข่ง เขาจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องร้านตัวเอง ใครก๊อปเขาเขาไม่ออกมาโวยเลย ใครตัดราคาเขาเขาไม่เคยออกมาด่า เขาทำอย่างดีทำให้ดีที่สุดในร้านตัวเอง เขาไม่สนว่านอกร้านจะทำยังไงขายเท่าไหร่ ในชีวิตเราจะต้องเจอคนเลียนแบบ ตัดราคาขโมยความคิดกันทุกวงการ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณมีคุณค่าในตัวคุณ ไม่จำเป็นจะต้องลดตัวไปเปรียบเทียบกับทุกๆ คนบนโลกนี้